เอาละครับทุกคนครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดู for each loop for each loop เกิดมาเพื่ออะไร ผมชี้ไปที่ variable ก่อนแล้วกันทุกคน เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับ อะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย list ทุกคนจับประเด็นแบบนี้ได้เลยเนี่ยครับ อะไรที่เป็น list ก็คือที่เป็นรายการที่มากกว่า หนึ่ง อย่าง หรือว่าที่เป็น array หรือว่าที่เป็น collection นั่นคือเป้าหมายเริ่มต้นของ for each ทุกคนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมจะทดสอบ for each เนี่ยผมก็ควรจะมีรายการอย่างเช่น generate random number ก็ได้ทุกคนปล่อยลงไปครับ สนใจตัวเลข ศูนย์ ถึง ร้อย generate multiple number ทุกคนเห็นตรงนี้ถูกต้องไหมครับ ผมต้องการ สิบ รายการเห็นไหมแล้วทุกคนตั้งข้อสังเกตดูตรงนี้ครับ variable produce ผมขอเป็น random number เติม s เห็นไหมผมตอบ save นี่คือจุดเริ่มต้นตั้งหลักว่าเป็นเรื่องของรายการนั่นเองก็คือ list แล้วหลังจากนั้นผมรันดูก่อนก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เอาละนั่นคือ list ทุกคนครับ และผมดับเบิลคลิกตรงนี้ดูก่อนครับ นี่คือรายการ list of numeric values คราวนี้ประเด็นก็คือผมต้องการข้อมูลตรงนี้ครับ ออกมาครั้งละ หนึ่ง รายการ หนึ่ง รายการ ครั้งละ หนึ่ง รายการ หนึ่ง รายการ หนึ่ง รายการ ก็เลยเป็นที่มาคำว่า each นั่นเองทุกคนก็เลยเป็นที่มาคำว่า loop each for each นั่นเอง ผมลากไปปล่อยปั๊บอ่าเกี่ยวกับการวนลูปนั่นเองทุกคนครับ ผมสนใจตัวแปร random number เติม s แล้วก็ select ในส่วนของตัวแปรตรงนี้จะหมายถึงสมาชิกแต่ละตัวที่อยู่ใน random number นั่นเองทุกคน หลังจากนั้นผมคลิกปุ่ม save ปั๊บ ถ้าผมต้องการมองเห็นเป็น step by step ผมแนะนำให้ run ตรงนี้ถูกต้องไหมครับ run action by action คลิกลงไป หนึ่ง สอง สาม นั่นคือคลิกเมาส์ครั้งที่ หนึ่ง สังเกตไหมครับ คลิกเมาส์ตรงนี้ครั้งที่ สอง สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมคลิกเมาส์ครั้งที่ สาม ทุกคนเห็นไหมครับ สมาชิกตัวที่ หนึ่ง ตอนนี้ก็คืออะไรครับ ยี่สิบห้า มาแล้วเห็นไหม current item ต่อไปวนลูปอีกไหมผมรันตรงนี้ครับ run next step run อีกทีหนึ่งทุกคนครับ ค่อยๆตั้งข้อสังเกตเห็นไหมครับ นั่นคือ current item อันที่ สอง ก็คือ สามสิบสี่ ต่อไปผมรัน หนึ่ง รัน สอง ทุกคนเห็นไหมนั่นคือสมาชิกลำดับที่ สาม ก็คืออะไรครับ สี่สิบสี่ current item ดูไปเรื่อยๆครับ ผมคลิกเมาส์ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ นั่นคือวัตถุประสงค์ของ for each วนลูปรายการแสดงผลข้อมูลครั้งละ หนึ่ง รายการนั่นเอง หนึ่ง item นั่นเองทุกคน สเต็ปต่อไปถ้าเกิดว่าผมต้องการหยุดผมก็เล็งไปที่ปุ่มนี้ stop คลิกลงไปครับ แล้วที่เหลือผมใช้ตัวช่วยในการแสดงผล current item แล้วกันอย่างเช่นที่เราคุ้นชินตอนนี้ก็คืออะไรครับ display message ผมปล่อยเข้ามาตรงนี้เลย และผมขอเลือกตรงนี้เป็นคำว่า current item ไปเลยครับ select ครับ ส่วน variable ตรงนี้ผมก็ยกเลิก button press ไม่ต้องโชว์ครับ save ครับ หลังจากนั้นผมสามารถรันตรงนี้ได้เลยทุกคนดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่คือ หนึ่ง ใช่ไหมครับ นี่คือ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบข่าวนั่นคือ random มาทั้งหมดกี่รายการตัวเลขครับ สิบ รายการแล้วก็ display ครั้งละ หนึ่ง รายการทุกคน ประเด็นต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าผมต้องการ loop index ด้วยล่ะทุกคนทำอย่างไรดีเยี่ยมมากผมไปที่ variable ผมขอเลือกเป็น set variable ตรงนี้ครับ วางลงไปทุกคน ขอตั้งชื่อตรงนี้เป็นคำว่า loop index ด้วยมือของผมเองเลย loop index ครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเริ่มต้นเป็นเลข หนึ่ง ไปเลยครับ กดปุ่ม save ปั๊บ เพิ่มค่า loop index ครั้งละ หนึ่ง ผมก็อาจจะใช้ increase variable ก็ได้ทุกคนครับ ก่อน end ตรงนี้ครับ ปล่อยลงไปครับ ชื่อตัวแปรของผมก็คืออะไรครับ loop index และผม select หลังจากนั้น increase ครั้งละ หนึ่ง นั่นเอง step หนึ่ง นั่นเองทุกคนครับ แล้ว save ครับ นี่คือในกรณีที่ผมต้องการ loop index หมายเลขด้วย เผื่อว่าผมจะดับเบิลคลิกไปที่ display message ตรงนี้ครับทุกคน ผมขอโชว์ที่ message to display ตรงนี้ละกันครับ เพื่อลดความชุลมุนทุกคนครับ ผมขอเลือกเป็นคำว่า loop index แล้วก็ select และผมใส่ข้อความธรรมดาไปด้วยก็ได้ว่าเป็นรอบที่นี่อ่าหรือว่ารายการที่อะไรก็ว่าไปทุกคนครับ ใส่เข้าไปซื่อๆแบบนี้เลยก็ได้ครับ หลังจากนั้นผมคลิกปุ่ม save แล้วผมขอ run หนึ่ง สอง สาม ทุกคนดูผลลัพธ์ครับ นี่ครับ รอบที่ หนึ่ง enter รอบที่ สอง รายการที่ สอง รอบที่ สาม รายการที่ สาม รอบที่ สี่ รายการที่ สี่ รอบที่ ห้า รายการที่ ห้า ตามนั้นเลยทุกคนครับ ตั้งข้อสังเกตได้เลยผม enter ไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ enter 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 โอเค จบข่าวทุกคน นี่คือวัตถุประสงค์ของ for each ก็คืออะไรครับ นี่คือครั้งละ หนึ่ง รายการก็คือมาจาก list นั่นเองทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากได้ loop index ผมก็ต้องเซตค่าตัวแปรเอาเองแบบนี้ แล้วก็เพิ่มค่าครั้งละ หนึ่ง แบบนี้ทุกคนครับ ประเด็นการตั้งข้อสังเกตคือ แล้วถ้าเกิดว่าผมจะกลับไปใช้ loop ธรรมดาที่ผมเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ล่ะ ทุกคนผมลาก loop มาปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เริ่มต้นรายการที่ หนึ่ง จนถึงรายการที่ สิบ ถูกต้องไหมครับ รายการเมื่อกี้ของเราครับ เพิ่มค่าครั้งละ หนึ่ง ทุกคนเห็นไหม loop index built in มาเลย กดปุ่ม save ปั๊บ ตอนนี้รายการของเราตัวแปรชื่อว่าอะไรครับ random number เพราะฉะนั้นผมขอไปที่ message box อีกครั้งทุกคนครับ นี่ครับ display message ปั๊บ ตรงนี้ผมจะแสดงอะไรออกมารายการที่ หนึ่ง รายการที่ สอง รอบที่ใช่ไหมอ่านี่คือรอบที่ถูกต้องไหมครับ รอบที่ และผมเข้าไปเอาตัวแปรมาเลยก็คืออะไรครับ loop index ปั๊บ ในส่วนของ message box title ตรงนี้ผมอยากได้ครั้งละ หนึ่ง รายการของ random number ผมต้องทำแบบนี้ทุกคนคลิกลงไปแล้วก็นี่คือ random number แล้วผมก็ select ถ้าเกิดว่าผมไม่ใช้ for each กับรายการของผม ผมใช้ loop ธรรมดาได้ไหมได้ แต่ตรงนี้ทุกคนดูดีๆครับ ผมต้อง reference ด้วยครับว่าจะเป็นแบบไหน อย่างเช่นตรงนี้ผมต้องการ reference ตามอะไรครับ loop index ผมก็ต้องใส่เข้าไปแบบนี้ทุกคนครับ นี่คือการอ้างอิงถึงลำดับที่ในรายการที่เราสนใจ ในกรณีที่ผมต้องการใช้ loop ธรรมดานะครับ นี่ครับ loop index ทุกคนครับ นี่คืออ้างอิงถึงข้อมูลที่อยู่ใน random number นั่นเองลำดับที่ แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนลองตั้งข้อสังเกตดูดีๆ อีกครั้งหนึ่งดูดีๆนะครับ ผมขอเล็งตรงนี้แล้วดับเบิลคลิกให้ดูครับ สังเกตนะครับลำดับที่ของตัวแปร list ที่นี่เนี่ยเขาเริ่มต้นนับที่ ศูนย์ ศูนย์ หมายถึง หนึ่ง ถูกต้องไหมศูนย์หมายถึง หนึ่ง แล้วก็อะไรครับ เก้า นี่คือหมายถึง สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปเป็น loop ธรรมดาตรงนี้ผมต้องปรับตัวด้วยทุกคนครับ ผมก็ต้องใส่เป็นคำว่าอะไรทุกคน เป็น ศูนย์ ถึงเท่าไหร่ครับ ศูนย์ ถึง เก้า นี่คือการตั้งข้อสังเกตในกรณีที่ต้องการเปลี่ยน for each มาเป็น loop ที่เป็น start และก็ end ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมคลิกปุ่ม save ก่อนรันผมขอปิดขวามือตรงนี้ก่อน แล้วก็ขอเลือกบรรทัดที่ ห้า จนถึงบรรทัดที่ เก้า กด shift ค้างไว้ด้วยนะครับ คลิกขวาแล้วก็อะไรครับ disable action เพื่อเห็นว่าถ้าผมไม่ใช้ for each ได้ไหมใช้ loop ธรรมดานั่นเองทุกคน และผมรัน หนึ่ง สอง สาม สังเกตดูผลลัพธ์ครับทุกคนครับ รอบที่ ศูนย์ เห็นไหมก็คืออะไรครับทุกคนครับดูตรงนี้ครับ สิบแปด อ่ะผมโอเค รอบที่ หนึ่ง ก็คืออะไรครับ นี่คือ หนึ่ง ถูกต้องไหมครับ ยี่สิบสาม ต่อไปครับโอเค โอเค โอเค enter ไปเรื่อยๆ enter ไปเรื่อยๆ จนถึงอะไรครับ รอบที่ เก้า ถูกต้องไหมครับ รอบที่ เก้า รอบที่ เก้า เสร็จเรียบร้อยทุกคนครับ ตั้งข้อสังเกตเนื่องจากว่าตอนนี้ loop index เราเริ่มต้นที่ ศูนย์ แต่ตรงนี้ผมอยากให้เริ่มต้นที่ หนึ่ง ทุกคนมีความคิดเห็นเยี่ยงไร เยี่ยมมาก ผมเปิด display message ขึ้นมาแบบนี้ แล้วผมก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ หนึ่ง แบบนี้ทุกคนเห็นความจริงไหม ยัดเข้าไปในเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับทุกคนครับ นึกถึงตัวเลขบวกด้วย หนึ่ง นั่นเองทุกคน ตัวเลข loop index บวกด้วย หนึ่ง เพื่อต้องการนับเป็นรอบที่ปกติเช่น ศูนย์ ก็คือ หนึ่ง นั่นคือสิ่งที่ผมสนใจครับ หลังจากนั้นผมก็กดปุ่ม save แล้วลองรันดูอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สังเกตไหมครับ ตอนนี้รอบที่ หนึ่ง ที่ผมนับเนี่ยก็คือจะหมายถึงอะไรครับ loop index ศูนย์ ใน random number เห็นไหมครับ เก้าสิบหก เก้าสิบหก ต่อไปโอเค รอบที่ สอง ตอนนี้มาแล้วครับก็คือ ยี่สิบ แต่ถ้าเกิดว่าใน list เขาจะนับเป็น หนึ่ง ถูกต้องไหม เพราะเขาเริ่มต้นที่ ศูนย์ นั่นคือข้อสังเกตทุกคนครับ แล้วที่เหลือนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดว่าผมขี้เกียจ enter แล้วผมอาจจะหยุดแบบนี้ก็ได้ stop นี่คือออกจาก loop ไปก่อนก็ได้ทุกคน และสุดท้ายทุกคนลองตั้งข้อสังเกตเลข เก้า ตรงนี้ครับ ผมต้องการเปลี่ยนไปเป็น random number count ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ เยี่ยมมาก ผมอาจจะจำเป็นลองไปเซตตัวแปรขึ้นมาก่อนสักตัวหนึ่ง เช่น set variable ตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อยลงไปตรงนี้ และผมก็อาจจะเลือกตรงนี้เป็นคำว่า random number คลิกลงไปตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มีคำสั่ง dot count ก็คือนับว่ามีจำนวนเท่าไหร่ นับว่ามีจำนวนกี่รายการนั่นเอง select ครับ แล้วหลังจากนั้นผมคลิกปุ่ม save แล้วทุกคนอาจจะทดสอบคลิกไปที่หน้าเลข สาม คลิกซ้ายหนึ่งทีแบบนี้ก็ได้ครับ เพื่อรู้ว่าผมขอรันมาถึงบรรทัดที่ สาม แค่นั้นเอง และผมรันตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม ตั้งข้อสังเกตดูผลลัพธ์ตอนนี้ new var ของเรานับได้เท่าไหร่ทุกคนครับ นับได้ สิบ ทั้งๆที่ความจริงตอนนี้คืออะไรครับ นี่เวลาที่เขานับเขาเริ่มต้นที่ ศูนย์ ใช่ไหมสิบ ก็คือ เก้า แสดงว่าตอนนี้ถ้าผมจะเอา new var ไปใช้ ผมก็ต้องพิมพ์ตรงนี้ใหม่ว่าเป็นอะไรครับทุกคนครับ new var ลบหนึ่งถูกต้องไหม แต่ก่อนที่ผมจะไปใส่ตรงนี้ผมก็ต้องมีการ stop ตรงนี้ก่อนทุกคน แล้วเล็งมาที่บรรทัดนี้ครับ loop loop index double click เข้าไปครับ แล้วเลขเก้าตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรครับ new var อ่าแล้วก็ select หลังจากนั้นผมก็ลบออกไป หนึ่ง ก็ลบแบบนี้เลย ตัวเลขลบตัวเลขใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ นั่นคือ สิบลบหนึ่ง ได้ เก้า ตามนั้น แล้วผมก็เซฟปุ๊บ หลังจากนั้นผมขอปลดตรงนี้ออกไปปั๊บ คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วลองรันดูครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ ทุกอย่างก็จะอัตโนมัติแล้วครับทุกคนครับ ผม enter ไปดูเรื่อยๆครับ ทุกอย่างอัตโนมัติแล้วจริงๆ ถ้าเกิดว่าผมต้องการหยุดตรงนี้ผมก็ stop แบบนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นผมเล็งไปที่บรรทัดที่ หนึ่ง ตรงนี้ครับ generate random number double click เข้าไป ผมขอปรับตรงนี้เป็นสักเลข สี่แสดงว่าตอนนี้ผมต้องการสุ่มตัวเลขมา สี่ รายการ สี่ ตัวถูกต้องไหมครับ และผมเซฟ หนึ่ง สอง สาม และผมลองรันดูต่ออีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม ทุกอย่างก็จะวิ่งอัตโนมัติตาม random number count นั่นเองทุกคนครับ รอบที่ หนึ่ง รอบที่ สอง รอบที่ สาม รอบที่ สี่ นี่คือ for each ปะทะ loop ธรรมดาที่เราเคยเรียนมา ทุกคนสามารถเรียนรู้เลียนแบบเลือกใช้ตามความถนัดของตัวเองได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม